เราจะไปกินหมูปลาร้าไม่เคยได้ออกอันนี้ตอนดึกเลยทางออกไหนวะเนี่ย แออัดจัดเมื่อกี้บอกว่ามาเส้นนี้ใช่ปะมาดูตอนนี้ดิบอกว่า6 นาทีแล้วแบบต้องกลับไปจุดเดิมฝั่งโน้นก็เลยงงว่า
ตรงนี้ปะ
อ๋อเข้านี่เหรอ อันนี้คือทีเด็ด ที่เห็นเขารีวิวกันเยอะมากคือน้ำปลาร้ารถเมล์มาเยอะเลยอะแต่ไม่รู้ว่าขึ้นตรงไหนอะโหพี่ว่าไม่ใช่ละนี่น่าจะเป็นย่านแบบพวกที่แบบว่าข้าวสารหรืออะไรที่เขามาตื้อๆกันละ
ใช่ไหม
Film Yahoo วันนี้เราจะไปไหน
เราจะไปกิน
เราจะไปกินหมูปลาร้าเพราะเห็นใน TikTok ที่แยกคอกวัวปะโอเคพร้อมออกเดินทางได้วันนี้เราจะเดินทางโดยเต่าทองไปจอดที่ BTS แล้วก็
แล้วเราก็
ต่อ BTS ไปที่สยามแล้วก็ต่อจากสยามรถเมล์สาย 47 เป็นสาย 15 ไปที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วก็เดินต่ออีกไปถึงร้านนะคะ <laughs> ไกลมากเราจะใช้เวลาเดินทางกี่นาทีเพราะว่าตอนเนี้ย
โอ้โห โคตรไกลอ่ะ
ทุ่ม 3 นาทีละไปดูกันปั๊บ
อ๋อ
จะออกแล้ว <laughs> ไม่เคยได้ออกอันนี้ตอนดึกเลย
ออกแต่แบบออกน้อยเพราะเราขี้เกียจ
ใช่ วันนี้ออกแล้วเพราะว่าอยากกินหมูปลาร้า
ไปกันต่อ
ไปกันต่อ
เราได้บัตรมาแล้ว
ได้แบบมาแล้วนี่ที่จอด
เยอะแยะเลยเนาะ
ถ้าเป็นวันพวกแบบเสาร์อาทิตย์อะมาจะแบบไม่ค่อยมีที่จอดแหละ วิชาถอยหลังครั้งเดียวและเข้าซองได้
ใช่เหรอ ถือว่าเก่ง
อุ้ยเหมือนผ่านมรสุมเลยขับรถในกรุงเทพอะจริงๆอะที่แบบเราแบบยังไม่ค่อยได้ออกไปไหนตอนกลางคืนอะเพราะว่าเราเพิ่งเอารถมาใช้ที่นี่แล้วแบบว่ายังไม่ได้คุ้นชินกับถนนมากเลย ก็เลยอันนี้เป็นครั้งแรกนะคะทุกคนแล้วก็เวลาโหใช้เวลาครึ่งชั่วโมงอะ25แล้วอะ
19:25แล้ว
เมื่อกี้3 นาทีอยู่ใช่ไหม
เราออกมาครึ่งชั่วโมงแล้วถือว่านานมากสำหรับการขับรถในกรุงเทพ
เพื่อหมูปลาร้าเราทำได้ <laughs> อยากกิน
ไปสยาม2ครับ
124 บาท
124มี
อ๋อ
ใบปะ
ไม่
เมื่อกี้เรามีแค่ตังค์สดเราใช้ไม่ได้ เราต้องกดตู้ต้องใช้เงินโอน
เพราะสยามคนละเท่าไหร่ดูดิ
โอ้โห
62 บาท
2 คน
เดี๋ยวนะเราต้องไปลงสยามหรือว่าไปลงสนามกีฬาวะสนามกีฬาแห่งชาติหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ยจากในเนี้ยในกระทู้เขาบอกว่าลง BTS สนามกีฬาแล้วก็ต่อสาย 15 47 ได้ครับ เพราะฉะนั้นเราไปลงที่สนามกีฬา
โอเคไปกดเลย
เดี๋ยวมาละ
เย้
ปกติเรากับพลชอบแย่งบัตรที่มันมีรูปกัน
<laughs> อันนั้น
<laughs> คนเพิ่งมาถึงเยอะมากเลยเรากำลังจะออก
คนกำลังจะกลับบ้านเว้ย
คนจะกลับบ้านเรากำลังจะออก
เรากำลังจะไปขึ้นรถไฟฟ้า
วันนี้เราจะมาดูกันว่าค่าเดินทางอ่ะปกติเดินทางในกรุงเทพอ่ะจะเสียมากที่สุดคือค่าเดินทางเว้ยที่ตังค์หมดไปเนี่ยคือค่าเดินทางเวลาจะไปไหนอ่ะ
ค่าเดินทาง100 กว่าบาท
ใช่ไม่เดินทางครั้งหนึ่งเป็นแบบ400-500 300-400อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้จะ
โดยไม่ใช้รถอุ้ย
อุ้ย
มาพอดีไปไปไปวิ่งวิ่งวิ่ง
ขนาดรอบดึกรอบประมาณแบบทุ่มอ่ะขาเข้าเมืองยังคนแน่นเลยเราต้องยืน
นึกว่าจะได้นั่ง
นึกว่าจะได้นั่งไม่เป็นไร
เจอกันสยาม
เจอกันสยามวะ
อ้าว
ถึงแล้วสยามคนเยอะมาก
เรากำลังไปไหน
เราจะเปลี่ยนสายไปที่สนามกีฬาแห่งชาติต้องขึ้นไปชั้นบน โอ้คนแน่นมากคนเยอะมาก
เราโดนทิ้ง
รถเพิ่งไปเลยอ่ะแล้วต้องรออีกคันอีกขบวนนึงมาดูเขากิน
โอ้เขากินอย่างมีความสุขเวอร์
เริ่มหิวแล้วเริ่มหิวหมูปลาร้าแล้วแต่เห็นว่าบอกว่าไม่ได้มีแค่หมูปลาร้านะมีไก่ปิ้งด้วยมีไส้ที่คนชอบด้วย
<laughs> เออมีทุกอย่างใช่ไหม
ไส้ย่างเดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรบ้าง
ตึง
ถึงแล้วสนามกีฬา
ไหนไม่เห็นมีเลยอ๋อนี่สนามกีฬาด้านล่าง
อ๋อนี่คือสนามกีฬาเหรอฮะ โอเคเราต้องไปรอรถเมล์กันแต่ก็ไม่รู้ว่ารอตรงไหนไม่เคยมาลงรอรถเมล์ที่สถานีนี้เลยเว้ยไปดู ว่าจะหลงไหมเพราะว่าขึ้นรถเมล์ทีไรหลงทุกทีเลยอะ
เออสวยมากทางไหนเนี่ย
อ้าวทางออกไหนวะเนี่ย เดินเอง
ตอนนี้เกิดปัญหา
ตอนนี้เราไม่รู้ว่าเราต้องออกทางนี้หรือว่าไปทางโน้น
ไม่รู้ว่าลงทางไหน ทำการบ้านมาไม่ดีพอใช่ไหมตอนนี้เราถึงด้านล่าง
ตอนนี้เราลงมาฝั่งทางออกสองหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าต้องหาที่รอรถเมล์ก่อนว่าอยู่ตรงไหน
น่าจะตรงโน้นอะ
น่าจะตรงนู้นอะ
เราเจอแล้ว
เราเจอที่รอรถเมล์ละคนเยอะมากแล้วรถเสียงดังมากเลย ตอนนี้เราเจอแล้วมันจะมีสาย15กับสาย47อยู่ ป้ายก็บอก
อะไร
มาแล้ว ตอนนี้อยู่บนรถแล้วแต่ได้ยืนเพราะว่าคนแน่นมากค่ะ แออัดจัด แต่เดี๋ยวก็ถึงละ ถึงแล้ว ถึงแล้วรถขับโหดมากเบรกอย่างเงี้ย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 
อย่างซิ่ง เกือบตายฮะ
โอ้ยนี่อนุสาวรีย์ตอนกลางคืนอย่างสวยอ่ะ
<laughs> ดูนะครับทุกคนนี่คือวิวยามค่ำคืน
วิ่งข้ามถนนใหญ่มาก พ้นแล้วพ้นแล้วเร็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 ว อะไรวะเนี่ย
ถึงภารกิจของเราแล้วนะครับนั่นก็คือการเดินตามแบบ
ภารกิจของเราก็คือเดินต่อไปเอ้ยลืมเปิดแมปเลยมาแต่ถ่ายรูปสวย
<laughs>
อุ้ยน้ำอะไรเนี่ยมีน้ำตกด้วยที่นี่
ไม่ใช่น้ำตกโว้ยเขาล้างถนน
อ๋ อเขาล้างถนนตรงนู้นน่ะ
อุ้ย โอ้ทำไมน้ำมันไหลไม่หยุดเลยอ่ะ
ไม่เคยเห็นเขาล้างถนนแบบนี้ ในนี้บอกว่าต้องเดินตรงไปอีก2 นาทีถึงแล้ว2นาที
ถือว่าวันนี้เราไม่ได้เหนื่อยมาก
วันนี้ดูแบบทุกอย่างเป็นใจอยู่นะ
ถ้าร้านปิดอ่ะ
ออนบอกว่าเปิด24 ชั่วโมงเปิดทุกวันศึกษามาแล้วไม่ใช่ว่าวันนี้
อ๋อ ถ้าแบบเจ้าของแบบโอ๊ยปวดท้องไม่ไหวแล้วไปโรงพยาบาลอ่ะ
ก็สวย
<laughs> เราต้องข้ามอีก2 รอบนะครับ
ใช่คิดว่าน่าจะอยู่เส้นนู้นเลยอ่ะ เราต้องข้ามแบบเป็นวงกลมไปอ่ะเนี่ย
น่าจะอีกฟากหนึ่งอ่ะ
<laughs> วิวในกรุงเทพตอนกลางคืนสวยมากก็ happy ดีที่วันนี้ฝนไม่ตก
ดี
มีไฟแดงด้วยวะให้ข้ามถนนอ่ะ
เออ โอ้วิวนี้สวยนะตรงนี้ เห็นวิวด้านหลังไม่วิวสวย
อ๋อทุกคนเมื่อกี้เขาไม่ได้ล้างถนนเขาซ่อมท่อน้ำไหลอยู่
อ๋อนี่คือ
การประปา
เขาซ่อมท่ออยู่
อยู่นี่
ไปพร้อมข้ามถนนแล้ว
เมื่อกี้บอกว่ามาเส้นนี้ใช่ปะถ้าดูตอนนี้ดิบอกว่า6 นาทีแล้วแบบต้องกลับไปจุดเดิมฝั่งโน้นก็เลยงงว่ายังไง
ฝั่งนี้ปะ
หรอ ใช่เนี่ยแต่ว่ามันตรงกันไหมดูดิตรงกันไหม
ก็ตรงอยู่นะ
โอเคงั้นก็ตามนี้แหละกลับไปทางเดิมอุตส่าห์วิ่งข้ามถนนใหญ่มา
น่าจะทางนี้แหละเนี่ยทางถนนเรานี่แหละ
เอา
ตรงนี้ปะ
อ๋อเข้านี่เหรอ
ไม่รู้อ่ะ โอ้ my god
เอิ่ม
ดูเหมือนจะใช่นะ
ใช่เหรอ
เออน่าจะถูกนะ
เอา ลอง Google แบบยิ่งชอบพามาทางลัดๆด้วย ใช่ปะเนี่ยอ๋อเห็นควันเห็นควัน
ใช่ปะ
ใช่แล้ว
โอ้
โอ้โห
กว่าจะเจอ
ก็ว่าอยู่ตรงไหนเข้ามาในซอยอีก
เออน่าจะใช่นะ
น่าจะใช่ละเหมือนเคยเห็นรีวิวอะ
ตัวแดง
ดูควันตรงนั้นอะ
ใช่ไหม
น่าจะใช่
ในที่สุดเราก็เจอแล้วถูกแล้วมั้ง
น่าจะใช่แล้วถูกแล้วเห็นคำว่าฮีโร่ละ
สิ่ง เย้ไหนดีใจดิ
เนื้อค่ะเนื้อค่ะ
แล้วก็ไส้หนึ่ง
แล้วก็ไส้หนึ่ง
ปีกไก่ไหม
ปีกไก่ ห้า เขาย่างใหม่สดๆให้เลย
น่าจะ
ร้อนร้อน
<laughs> ร้อนแล้วแหละ
ร้อนหมายถึงหมู
<laughs> กูเนี่ยร้อนแล้ว
เราได้โต๊ะพอดีเลยเขาเพิ่งเก็บ อันนี้ผักเขาคีบเองได้เลย
เลือกเอา
ได้มาแล้ว
เดี๋ยวเย้ เราได้แล้วนะครับทุกคน <laughs> ดู
น่ากินมาก จริงๆเขาแบบปิ้งปิ้งมาไว้แล้วใช่ป่ะแล้วพอเราไปเลือกอ่ะก็เอาไปอุ่นในเตาให้อีกทีนึงเว้ยนี่อันนี้คือทีเด็ด ที่เห็นเขารีวิวกันเยอะมากคือน้ำปลาร้า
อ๋อนี่คือน้ำจิ้มปลาร้าเหรอ
ใช่นี่คือน้ำจิ้มปลาร้าลองชิมดูลองชิมดู
ตอนเนี้ย อันนี้น้ำจิ้มแจ่วนะ
น้ำจิ้มแจ่วธรรมดา
ลองอะไรก่อนนะ
อันนี้คืออะไร
เนื้อหรือหมู
นี่น่าจะหมูนี่น่าจะเนื้อนี่ลองแบบไม่จิ้มก่อน อร่อยนะ เหมือนหมูปิ้ง
เออเหมือนหมูปิ้งใช่ไหมลองแบบจิ้มดู
ลองแบบจิ้ม โห
อร่อยไหม
อร่อย
เปรี้ยว
อันนี้เป็นแบบติดมันด้วยอ่ะ มันแบบแตกในปากตุ๊บตับตุ๊บตับ
อ๋อ สุดยอด
ลองนี่คือเนื้อ
จะกินเนื้อ
เป็นไง
อย่างนัว ร้อน ขอข้าวเหนียว
มันเด็ดกับนี่เว้ยน้ำจิ้มปลาร้าเว้ย
อืม อร่อย
แล้วไส้ย่างคุณลองชิมไส้นี่คุณเป็นคนที่ชอบกินไส้มากอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ของความชอบมา
อันดับที่สาม
แบบ
อืมอย่างดี
เราจะมาชิมไก่กัน
ดูความจีซี่ของมัน
จริงๆไก่เขาหมักอร่อยมากเลยเว้ย แต่ว่าลองจิ้ม ปลาร้า จริงๆถ้าจิ้มปลาร้าคือนัวมาก
จริง
ลองแจ่วไหมลองแจ่วไหม
ลอง
เน้นเน้นเน้นเดี๋ยวจะสโล
อืม อืมโลแล้ว
ไม่ว่า จริงๆไก่ถ้ากินกับแจ่วอะอร่อยมากถ้าเกิดว่าหมูอะ กินกับปลาร้าอร่อย โอเคเราไปกินกัน ตอนนี้นะคะ250เริ่มอืดแล้ว
ฟรีมาสั่งเยอะแล้วฟรีก็กินไม่หมดปีกไก่ไหม
ปีกไก่ 5
แล้วก็ให้โฟนมากิน
<laughs> เมื่อกี้ความหิวมันครอบงำ <laughs> เราหิวจัดเลย ถ้าเกิดว่าใครชอบแบบหมูมันๆอะไรเงี้ยจะอร่อยมากแต่ว่าจริงๆเราไม่ค่อยเป็นคนที่ชอบมันเท่าไหร่ แต่โฟนอะชอบมัน
แต่โฟนก็อิ่มเหมือนกัน
แต่โฟนก็อิ่มแล้วแต่ว่าจริงๆมันมีแบบเนื้ออยู่นะ เนี่ย ถ้าใครไม่ชอบก็มากินเนื้อได้อร่อยแต่ถ้าใครชอบมันก็คือจะโคตรอร่อยแบบ
<laughs>
อร่อยอย่างนี้ใช่ไหม
ถูกต้อง
เนี่ยค่ะทุกคนเรากินอิ่มแล้ว เดี๋ยวจะออกเดินทางต่อใช่ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังมีรถเมล์อยู่นะ <laughs> แต่เดี๋ยวไปดูเอาดับหน้าเลยอันนี้คือยุคบุกเบิกส่วนมากเขาจะนั่งพื้นยุคบุกเบิกเขาจะมานั่งกินแบบเอาเสื่อมาปูกันอย่างนี้เลย
อ่า
เนี่ย
ข้างถนน โคตรสุดเนาะ
ดีนะ <laughs> ดีนะเรามาตอนมีโต๊ะแล้วไปเราออกเดินทางต่อไปที่สยามกัน
See you soon bro.
See you soon bro ใครอยู่แถวนี้ก็มาได้นะคะ ตรง ใกล้ๆอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ใช่
อร่อยนะจริงๆใครชอบแบบโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
มันใคร เอาละครับทุกคน
มืดมากก็ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบแบบว่าหมูติดมันเยิ้มๆอะไรเงี้ยกับแบบปลาร้าอะไรเงี้ยอุ้ยฉ่ำมากจริงๆสมคำล่ำลืออยู่ <laughs> ใช่ก็มาได้
ใช่ ใช่ แต่ถ้าใครชอบไส้ก็มานะครับ
ไส้ถามก่อนว่าโฟนชอบอะไรมากที่สุด
ผมชอบไส้ที่สุด
จริงเหรอโฟนชอบไส้ที่สุดเหรอ
ใช่ไส้อร่อย
พี่ชอบไก่กับหมู หมูที่แบบเป็นเนื้อเนื้อ <laughs> ชอบอร่อย โอเค ก็มาลองกินได้เดี๋ยวเรากลับละ วับ
เอาไปดิ
แยกเดิมแยกเดิมไฟเขียวแยกเดิม <laughs> วิ่งอีกแล้ว ไฟแดงไฟแดง อุ้ยน่ากลัวมาก ดูรถถ้าเกิดว่าแบบมาเขาจะแบบรถมาเยอะๆอย่างเงี้ย โอ้ my god
ได้ คนด้านหลังเขาเมา
จริงเหรอ
เขาร้องเพลงเขาเป็นคนต่างชาติ
เขาเป็นคนต่างชาติเขาร้องเพลงโยเอ้ยโยอี
ไอ้อย่าเราเขาเดี๋ยวเขามาต่อยเราด้วย
มีคนมาแจกข้าวด้วย
อ๋อตรงนี้ homeless เยอะเลย
ใช่ตรงนี้ homeless แบบว่าเหมือนเป็นจุดรวม homeless เลยเนาะ
ใช่เขานอนแบบเต็มเลย
ใช่ไงแล้วเขามาแจกข้าวกันน่ารัก แต่ก่อนอื่นตอนนี้เราจะขึ้นรถเมล์ตรงไหนงงมาก
นั่นแหละดิคนว่าเราเลยมาแล้วอ่ะ
หรอ เออเนี่ยC7อ่ะ
แค่ไหน ตาม
อ้าวแล้วเขาไปจอดตรงไหนวะเขาอยู่เลนกลางเลยนะเว้ยโฟน
ไม่รู้อ่ะ
วิ่งกลางถนนได้ไหมวิ่งไปขึ้นตรงนั้นได้ไหมเขาจอดเลยได้
ว่าละ เปิดเนาะ
โอ้ยแรงมากตอนนี้เราหาจุดขึ้นรถเมล์ไม่เจอเวอร์
แต่รถเมล์เยอะเลยอ่ะ
เออรถเมล์มาเยอะเลยอะแต่ไม่รู้ว่าขึ้นตรงไหนอะวันไรเกิดขามาสวกสบายขากลับงงจ้า ตอนนี้เจอสาย47อีกแล้วโฟน
แล้วมันจะไปทางไหนวะเนี่ย
ไม่รู้เยอะด้วยนะ
น่าจะฝั่งนู้นมั้ง
น่าจะฝั่งนู้นหรือเปล่าเหมือนว่าจะเจอที่จอดรถเมล์แล้วเขาชะลออยู่ตรงนู้น แต่ตอนนี้ 22 โมง 22โมง3
มันจะหมดเวลายัง
นาทีแล้วอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูก่อนว่ายังเหลือรถเมล์อยู่ไหมถ้าเกิดว่าไม่มีก็ทางเลือกสุดท้ายนะคะทุกคนแท็กซี่
แท็กซี่ เราขึ้นแท็กซี่
แท็กซี่เลย
โหนี่เป็นย่านเลยนะเนี่ย
นี่ย่านอะไรเนี่ย ย่านตะนาว เราเดินมาถึงย่านตะนาว
ไหนๆก็ไหนแล้วเราลองไปเดินในนู้นดู
จริงเหรออ่ะไปดูทำไมมันดูแบบคึกคักอยู่นะ
เพราะว่าเราไม่ทันรถเมล์แล้วแหละ
เออ
หมดเวลาแล้ว
น่าจะต้องนั่งแท็กซี่เนาะ
เออ
โอเคไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูย่านตะนาว ไม่เคยมา
เหมือนเป็นย่านที่แบบต่างชาติเดินกันเยอะๆป่ะ
<laughs> อูโอ
โซน
ช่ำอยู่ช่ำอยู่
ในบาซ่า ตลาดคนเดินเลยเหรอ
โฟนพี่ว่าไม่ใช่ละนี่น่าจะเป็นย่านแบบพวกที่แบบว่าข้าวสารหรืออะไรที่เขามาตื้อตื้อตื้อกันละ
ใช่ไหม
แล้วเราออกดีกว่านะคะทุกคน อุ้ยเป็นครั้งแรกที่ได้มา งง งงนิดหน่อย เราต้องเรียกแท็กซี่แล้วล่ะ ต้องเรียกแท็กซี่ละ รับเปล่าวะ ไปสยามไหมคะ โอเค อ๋อเมื่อกี้มาจากสยาม
ใช่
ถ้าไปที่ BTS สนามกีฬาได้ไหมคะ
อย่า ทางสะพานใหม่ไปแถวนู้นน่ะ
ใช่ค่ะทางนู้น
โอเค ขึ้นตรงนี้
โอเคได้
อย่าไปขึ้นตรงนู้น
<laughs> อ๋
ตรงนู้นมันวุ่นวาย
อ อ๋อตรงนี้มีด้วยโอเค
เพราะว่ามันเส้นเดียวกันพญาไทเนี่ย
โอเคค่ะ
ตรงนี้แหละ
โล่งๆสบายใกล้ๆสาวรีเนี่ย
โอเค
โอเค
ค่ะ
ถึง
<laughs> ถึงพญาไทเฉยเลย
เป็น BTS ที่ใกล้ที่สุดนะ
เออโอเคก็ถือว่าขอบคุณลุงแท็กซี่ที่แบบชี้ช่องทางเราไม่รู้ว่าพญาไทเลี้ยวมาแล้วถึงจะไวกว่าสยามเนาะตอนแรก
ใช่เพราะสยามอะรถติดตรงนั้นอ่ะ
ใช่แล้วลุงเขาบอกว่าทำไมไม่มาที่พญาไทมันใกล้กว่าก็เลยโอเค
เราดูรถดิ
ก็ใกล้กว่าจริงๆรถโล่งมากก็ปิดคลิปตรงนี้เลยเนาะถ้าเกิดว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
โล่งมาก
subscribe กดกระดิ่งยิ่งยิ่งด้วยนะคะก็แอบซุยท้ายคลิปนิดนึงเพราะว่าทุกคลิปเราต้องซุยเป็น signature อยู่แล้วก็ว่าทำไมขามามัน
มันง่ายๆ
ขามามันง่ายเกินขากลับก็เลยวุ่นวายหน่อยเดินไปเดินมาไปมาโอเคบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า เรามาลุ้นกันว่าค่าจอดรถที่ BTS อะเท่าไหร่ แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาสรุปค่าใช้จ่ายกัน
เออ โอ้80
โอเคเราจะมาสรุปค่าเดินทางของวันนี้กันค่ะไป BTS 62 บาทใช่ไหม
อ่าฮะแล้วก็
ค่ารถเมล์8 บาท
แล้ว
แล้วก็ค่าแท็กซี่กลับมา
เท่าไหร่วะ61 บาท
ค่า BTS ขากลับ55 บาท
186
โอเควันนี้ค่าเดินทางของเรา186 บาทนะคะ
ฝนว่ามันต้องมีคนที่เก่งกว่าเราน่าจะได้สัก30 บาทอะขึ้นรถเมล์
ใช่แต่ว่าเราอะหลงทางเว้ยก็เลยแบบว่ารถเมล์
22:00 น 5 ทุ่ม
5 ทุ่มรถเมล์หมดพอดีแล้วก็เลยแบบว่าอดกลับรถเมล์
เฮ้ย 4 ทุ่มดิ
แล้วก็เลยไปแวะที่ถนนข้าวสารใช่จริงๆอ่ะเราไม่เคยมาถนนข้าวสารโรดเลยใช่ไหมแล้วก็แบบว่าอันเนี้ยเข้าแบบงงๆครั้งแรกเลยแบบอุ้ยตรงนี้เหรอถนนข้าวสารอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เพิ่งเข้าไปครั้งแรกเลยแต่ว่าพอเข้าไปได้สักพักนึงรู้สึกว่าเอ้ยวันนี้ยังก่อนยังไม่พร้อมลั่นเพราะว่าทุกคนดูคือคืนสนุกให้เขาปล่อยเขาสนุกไปก่อน
เรายังไม่ไหว
เรายังไม่ไหวแล้วก็เลยออกมาก่อนนะคะทุกคนก็เดี๋ยวว่ากัน ใหม่เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
ไป ปิดเลย ปิดดี ปิดดีกลับบ้าน
ขาวยังหน้าขาวยัง
ขาวมากแล้ว